ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อ่าก็กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา คอมโบเกี่ยวกับ skill จูล่ง skill พื้นฐานที่ทุกคนต้องใช้ก็คือ
Loyalty, honor, respect. This is my creed.
เอา skill สองเนาะ เพราะมัน kill เพราะมันสังหารได้แล้วก็จะลด cooldown ทันที ถ้าสมมุติว่าเราปิดชีพศัตรู skill สองของจูล่ง ถ้าเราปิดชีพ
I'm always ready to protect Cadia.
ศัตรู มันก็ จะ ลด cooldown เนาะ อันนี้นะ รอก่อนนะ
Make every move count.
ดูนะ
Charge!
เนี่ยเราตีแล้วมันติด ติด cooldown ใช่ไหม พอเราสังหารปุ๊บ
First blood.
ก็จะลด cooldown ทันที
I expected more of a challenge.
คอมโบจูล่งที่ต้องใช้ก็คือ ถ้าจะเล่นแบบ ถ้าเจอศัตรูที่มาเยอะๆก็ ที่มาเยอะๆก็จะทำแบบเนี้ย รอแป๊บหนึ่งนะ
Show me what you're made of!
You have slain an enemy.
An extension of my skill. I fight for justice!
นะก็จะแบบนี้ ถ้า skill จูล่งที่คอมโบส่วนใหญ่ก็จะแบบเนี้ย แทง
Charge!
แล้วก็ตีแล้วก็แทง
Killing spree.
แล้วก็ตี
Double kill.
แทง
Training. Was that all you've got?
แล้วก็ตี
Triple kill.
I expected more of a challenge.
Maniac.
ก็จะเล่นแบบนี้นะคอมโบส่วนใหญ่ที่เขาเล่นที่ ถ้าสมมุติเราเราก็ทำกับ creep ได้เหมือนกัน ถ้า creep มาเราก็ทำกับ creep ได้เหมือนกัน
Loyalty needs no proof. It's earned in the crucible of battle.
นะขอ search creep มาก่อนนะ อ่ะ โอเค
I wield my spear in the name of justice.
creep ก็มาแล้ว ให้เราเล่นแบบเนี้ย เล่นแบบเนี้ย ตี creep แล้วมาตีคน แล้วก็ตี creep
Godlike.
Is that all you've got?
มันก็จะลด cooldown ไปทันที
The courage to continue fighting against all odds is what counts.
เป็น แบบนี้เลยนะทุกคนนะ
The best offense is a good defense.
อ่าทีนี้เราก็ เข้ามาในการ combo skill แล้วกับการจัดเซตอุปกรณ์ ที่เราต้องเล่นแบบเล่นแบบ ไม่ต้องเล่น critical ก็ได้ แบบเล่นฆ่าเลยสังหารเลยก็
Loyalty,
ออกตามนี้เลยนะ
honor, respect. This is my creed. A fine addition to the war effort.
เพราะผมไม่ค่อยเล่นค่อยเล่นเท่าไหร่ก็เลยทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนดู มันก็เป็นเซตที่ดีที่สุดของจูล่งแล้วล่ะ ต้นเกมอาจจะเล่นยากสักหน่อยแต่กลางเกมกับ late game นี่ค่อนค่อนข้างเล่นง่ายคือชิลเลยแหละไล่ไล่ kill ง่ายๆเลยแหละแบบเนี้ย
No battle is truly lost if you learn something from it.
ก็ damage ก็จะเยอะหน่อยส่วน combo skill ของจูล่งก็จะแบบนี้ ulti ของจูล่งก็จะเป็นการเพิ่มความความเร็วเคลื่อนที่ แป๊บหนึ่งนะ
Valor isn't the absence of fear, but the triumph over it.
skill หนึ่งของจูด้งจะเป็นการงัดเนาะถ้าจะเล่น ถ้าทุกคนอยากจะเล่นคิวส่วนใหญ่ก็ เก็บ stack ให้มันถึงสามแล้วก็วิ่งโฉบเลย ส่วนใหญ่คนที่ เล่น
Loyalty needs no proof.
จูล่งส่วนใหญ่ก็
It's earned in the crucible of battle.
ตาม step ของผมนะก็จะเล่นแบบเนี้ย skill passive ของจูล่งจะเป็นการตีมังกรพิโรธนับเป็นการตีสามครั้ง ถ้ากด ulti แล้วจะตีสองครั้งเนาะ
Haste leads to folly, and folly to defeat.
หนึ่งสองสามเห็นไหมสามครั้ง พอกด ulti ของจูล่งปุ๊บหนึ่งก็จะตีแค่สองครั้ง
The courage to continue fighting against all odds is what counts.
อ่า เรามา combo skill ที่ใช้คิวส่วนใหญ่
I'm always ready to protect Cadia.
ก็ แบบนี้เลย กด ulti ปุ๊บตีธรรมดา ก็มีแค่นี้แหละ combo จู ล่งกับ skill ส่วน
Make every move count.
ใหญ่ก็จะมีแค่นี้แหละ มันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆในการทำคลิปต่อไป